ท่านนท์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคอยอยู่ข้างนอกครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะ
ครับครับ
ท่านนท์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคอยอยู่ข้างนอกครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะ
ครับครับ
อาจารย์ปวินเนี่ยเดินทางไปทางเกาหลีเหนือด้วยนะ <laughs> ไปเกาหลีใต้ด้วยแล้วก็ไปเกาหลีเหนือด้วยไปสุดเขตอะไปสุดเขตนะคะไปเที่ยวแล้วก็ไปอัพ ความสวยด้วยแล้วก็อาจารย์ปวินแสดงความคิดเห็นเหมือนกันเลยนะคะว่านายกคนต่อไปของไทยเนี่ยก็ประวิตรหรือไม่ก็อนุทินแน่นอน นะคะแล้วก็ อาจารย์ปวินก็แสดงความคิดเห็นฟันธงเหมือนกันนะคะว่าก้าวไกลเนี่ยถูกยุบนะคะกรรมการพรรคอะไรก็ถูกตัดสิทธิ์จบได้แล้วนะคะแยกย้ายก็เนี่ยแหละทางตันประชาธิปไตยของแท้ ทีนี้จำได้ใช่ไหมเออนี้ขอลำเลิกนิดนึงเนาะหลายๆคนเนี่ยตอนนั้นน่ะที่แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเราก็ได้พูดไปแล้วว่าแค่แก้ไขเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีเงาหัวตัวเองเลยหรือเปล่าทีนี้คุณเห็นแล้วหรือยังนะคะว่าในสิ่งที่เราพูดเนี่ยจริงเสมอ ตอนนั้นเนี่ยมีคนเชียร์ใหญ่เลยนะคะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันจะผิดตรงไหนมันจะผิดตรงไหนแล้วเราก็พูดดักเอาไว้ว่าอย่าไม่ถึงอย่างนั้นเลยแค่นี้คุณยังไม่มีปัญญาจะเอาตัวเองเข้าไปในรัฐสภาเลยแล้วก็มีคนมาแย้งว่าโอ๊ยสามัญชนยังทำได้เลยนี่ไม่เห็นโดนสกัดคือเราก็แสดงความคิดเห็นไปแล้วเนาะสามัญชนเนี่ยใครๆถ้าคนที่อ่านการเมืองออกเนี่ยก็รู้ศักยภาพเขาไปไม่ได้ถึงหรอก คือคนยังไม่รู้จักทั่วประเทศเลยคุณจะให้ใครไปเลือกเขา นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามองแล้วเนี่ยคือเขาจำเป็นต้องลงไปเล่นด้วยหรือเปล่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าไม่มีใครยุ่งกับพรรคสามัญชนเลยไม่ว่าคุณจะประกาศว่าคุณจะยกเลิกนั่นยกเลิกนี่เพราะอะไรเพราะศักยภาพเขาไม่ถึงอันนี้ไม่ได้ดูถูกแต่พูดเรื่องจริงค่ะเตือนมาโดยตลอดเลยสำหรับใครที่พยายามที่จะมาพูดตลอดว่าให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปเลยเราไม่ต้องการแก้ไขคุณก็ดูแล้วกันนะคะว่าในสิ่งที่เราวิเคราะห์เอาไว้มันถูกหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเงาหัวก็แทบไม่มีจริงกระเจิดกระเจิงหมดเลยนะต่อมา อาจารย์ปวินนะคะแสดงความคิดเห็นบอกว่า อืมบอกว่างงว่าทำไมกลับมาตรวจร่างกายที่เมืองไทยไม่ได้ สามสิบ บาทตรวจทุกโรคนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแซวนะ เพราะว่าทักษิณเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการเองนะ สามสิบ บาท เออจริงๆเนี่ยทำไมทักษิณไม่กลับมาตรวจ <laughs> โครงการนี้เป็นที่ไหนดีปิยะการุณ <laughs> หรือว่าที่ศิริราชดี อันนี้แซวเล่นเนาะอืมต่อมานะคะ ทางอาจารย์ปวินก็บอกว่าคุณทักษิณตรวจร่างกายอยู่ที่พนมเปญนะคะ ท่านจะกลับมาไทยผ่านผ่านตรงด่านปอยเปตค่ะ นี่ก็แซวเล่นเนาะ เพราะว่าอาจารย์ปวินก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทาง ฮุนเซนเนี่ยก็มีการเชิญให้ทักษิณกับยิ่งลักษณ์ไปร่วมงานนะคะ ตอนนี้ก็ มีเขาเรียกอะไรนะ มีสายสัมพันธ์อันดีมาก ถึงแม้ว่าจะห่างหายกันไปนานแต่ว่าก็กลับมาเจอกันอีกในฐานะที่ลูกชายจะได้ขึ้นนะ เป็นการแสดงความยินดี และยังไม่พอนะ มีคิดว่าเป็นการเยาะเย้ยด้วยซ้ำ ถามว่าทำไมถึงเป็นการเยาะเย้ยก็คือที่ผ่านมาเราเคยพูดไปแล้วนะว่า พอ เอ่อ เดี๋ยวนะ นึกก่อน พอทาง คุณพิธาเนี่ย เหมือนกับว่างอนแง่นในการที่จะเป็นผู้นำ รัฐบาล อ่า ทางฮุนเซนเนี่ยก็มีการทวิตนะคะเยาะเย้ยเหมือนกับว่าดับฝันคนที่เป็นหัวก้าวหน้า คนที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย พวกสามกีบในกัมพูชา ที่ที่หวังว่าประชาธิปไตยมันจะเบ่งบานอะไรเงี้ย ก็คือดับฝันไปเลยไง เขาก็เยาะเย้ยถึงความพ่ายแพ้ของคุณพิธา เพราะฉะนั้นมี่คิดว่างานนี้ก็คือเขาก็ต้องรู้นะคะว่า ทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับมาไทย หรือว่าอาจจะมีการ นัดมาเยาะเย้ยอะไรเปล่า เอาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันหลายอย่างมาร่วมงานวันเกิดด้วย มาแสดงความยินดีกับลูกชายด้วย แล้วก็แวะมาพบปะกันเป็นการข่มขวัญทางก้าวไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะตอนนี้ก็ยังฮึ่มๆกันอยู่ในเรื่องของความพยายามในการจะจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเดินทางมารอบนี้ก็เป็นการยิงนกทีเดียวได้หลายตัวเนาะ แล้วก็มาหยั่งเชิงอะไรกันด้วย ดูทิศทางการเมืองไทยอะไรด้วยนะ แต่ว่าก็เดินทางกลับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้อยู่นานนะ ไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอที่พนมเปญแต่อย่างใด นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยมีการประณามฮุนเซน ทั้งในเรื่องของการโกงการเลือกตั้ง การสืบทอดอำนาจทางด้านการเมือง ที่มีการส่งถ่ายนะส่งถ่ายไปยังลูกชายนะในในในตำแหน่งอันทรงเกียรติทักษิณเนี่ยก็ยังเดินทางแบบสง่าผ่าเผยเปิดเผยนะไปงานวันเกิดของฮุนเซน แล้วก็ไปมอบของขวัญราคาแพงให้กับเขานี่มันเป็นการเล่นการเมืองแบบเก่า ที่กลุ่มอีลิททางด้านการเมืองเนี่ยต่างมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันให้ความชอบธรรมทางด้านการเมืองต่อกัน โดยไม่คำนึงถึงประชาธิปไตย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือภาพลักษณ์ในการไปคบค้าสมาคมกับผู้นำแบบนั้น แต่ที่จะแปลกอะไร ถ้าทักษิณนั้นเป็นผู้นำประเภทเดียวกัน อ่า อันนี้ก็ชัดเจนมากนะคะ มีถึงได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า งานนี้เป็นการแบบ อืม เป็นการอยากจะบอก อะไรทางด้านการเมืองให้เห็นเนี่ย เป็นการปรากฏตัวที่ถือว่าใกล้ชิดมาก เป็นการเฉียดเฉียดไปเฉียดมาชนิดที่เรียกว่าเออทักษิณเนี่ยจงใจอยู่แล้วฮุนเซนก็จงใจนะ ในการที่จะประกาศศักดิ์ศรีอ่าความเป็นเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เผด็จการของเขาหรือเปล่า แล้วคุณดูนะ คุณสุทธิชัยหยุ่นก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเนี่ยคือทักษิณบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยนะแต่ในขณะที่ว่าก็ซีกับฮุนเซนนี่ยังไม่พอนะอ่าอหตเป็นคณะรัฐประหารก็ซีกับฮุนเซนก็เนี่ยทั้งคู่ซีกับฮุนเซนทั้งๆที่ว่าพยายามที่จะ ประกาศขั้วออกมาเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลยอีกคนนึงก็ทหารส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าเป็นเป็นประชาธิปไตยแต่แต่ไม่คิดว่าตอนนี้ทุกคนคงประจักษ์ต่อสายตาแล้วแหละว่าทักษิณไม่ใช่ประชาธิปไตยต่อไปแล้วนะมันมันถึงทางตันของเอ่อเพื่อไทยของทักษิณจริงจังๆแล้วแหละแล้วยิ่งเขาไปเนี่ยกอดกันกลมเลยนะกับเอ่อฮุนเซนซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีสายสัมพันธ์อันดีมานานอันนี้ต้องบอกจริงนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถึงทางตันของทักษิณจริงการเคลื่อนไหวของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมี่คิดว่ามันมันมันทำให้เกิดผลเสียด้านลบกับเขาทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ปวินนะคะแล้วก็ ต่อมานะคะ อาจารย์ปวินบอกว่าเห็นทักษิณเนี่ยกอดกับฮุนเซนแล้วนึกถึงต้าวันเฉลิมแม้จะถูกอุ้มหายไปนะบังคับให้สูญหายไปรัฐบาลฮุนเซนก็ปฏิเสธหน้าตายเลยว่าต้านั้นไม่มีตัวตนในกัมพูชาแล้วคุณรู้ไหมคะว่าในตลาดหลวงเนี่ยมีการปล่อยภาพนะมีการปล่อยภาพที่แบบต้าตอนยังมีชีวิตอยู่นะก็เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นคนชี้เป้าให้กับต้าวันเฉลิมนะหลายๆคนสงสัยแต่ว่ามันมันไม่ได้มีหลักฐานนะนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าเออมันน่ากลัวมากเลยว่าทักษิณเนี่ยอาจจะมีการหลอกใช้ผู้ลี้ภัยอะไรหรือเปล่ามีการหักหลังกันไหมเพราะเราต้องอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้มี่เคยพูดไปแล้วเนอะคร่าวๆบอกว่ารัฐบาลของฮุนเซนเนี่ยเขาพูดเลย ว่าเขาถ้าเขามีข้อมูลอะไรเนี่ยเขาก็จะส่งต่อให้อหตแน่นอนแล้วเขายอมรับเลยว่าทางการของกัมพูชาจะไม่มีวันให้ที่ซุกหัวแก่ผู้หลบภัยที่จะหนีข้ามไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนอ่ะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันค่อนข้างเนี่ยย้อนแย้งเพราะว่ามันมี นักกิจอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผู้หลบภัยทางด้านการเมืองของประเทศไทยเนี่ยไปหลบอยู่ที่กัมพูชาเยอะมาก นะเยอะมากหลายๆคนเนี่ยไปผ่านตรงนั้นมานะคะอาจารย์อาจารย์สมศักดิ์ก็ใช่เพราะฉะนั้นนี่ค่ะคุณเห็นไหมคะว่าเหมือนเรามองว่าอะไรไหมเรามองว่าเขาตีสองหน้า นะคือจริงๆแล้วดูดูเหมือนว่าให้ความช่วยเหลือเนอะหลบภัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ขายข่าวให้กับทางการด้วยซึ่งเราก็มองว่าการที่ต้าวันเฉลิมถูกอุ้มหายเนี่ยมันก็คือนั่นแหละด้วยด้วยด้วยทางด้านการเมืองเนี่ยแหละสังเวยใครบางคนนะคะก็ไปคิดกันเอาเองแล้วละกันนี่คือสิ่งที่ตอนนี้ปูดข่าวออกมานะคะว่า มันมันน่ากลัวอยู่เราเรา เราจะเชื่อมั่นเขาได้ยังไงนะเพราะว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยอย่างที่มีพูดเลยไงมันมันเหมือนกับเสรีพิสุทธิ์อะสุดท้ายแล้วตัวตนคุณออกมาตอนนี้เราไม่ได้มองว่าคุณเป็นประชาธิปไตยแล้วเพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินดูแล้วกันว่าเสรีพิสุทธิ์นะคะกับทักษิณเนี่ยเป็นคนยังไงอันนี้อันนี้จริงๆนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นการกระชากหน้ากาก ประชาธิปไตยจอมปลอมของแท้เลย อืมต่อมานะคะก็ อาจารย์ปวินนะคะก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าใครตามเรื่องนี้จะรู้นะคะว่าเศรษฐาเนี่ยออกมาแถ เพราะเศรษฐาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกแฮ็กทวิต เขาออกมาพูดแบบเป็นตุเป็นตะเลยนะว่าทวิตเขาเนี่ยถูกแฮ็กแล้วเขาเนี่ยจะดำเนินการอย่างถึงที่สุดแต่คุณรู้ไหมคะว่าอะไรเขาเนี่ยเล่นบทว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะคะว่าโอ้โหฟาดงงฟาดงาใหญ่เลยว่ามีคนมาแฮ็กทวิตเขาไปเปิดเผยข้อมูลไปแก้ไขข้อมูลแต่มีกูรูหลายๆคนเลยค่ะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะมีนึกก่อนอ่ะเล่าคร่าวๆก็แล้วกันนะคะว่ามันก็มีกูรูหลายๆคนนะคะในเพจของที่เป็นเซเลบต่างๆนะคะในครั้งนี้เราเราอาจจะขอยกตัวอย่างอย่างคุณประวิตรก็แล้วกันนะคะคุณประวิตรเนี่ยข่าวสด ที่เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสของทางทางข่าวสดนะคะภาคภาษาอังกฤษด้วยนะเขาก็บอกว่าเออเหมือนพูดแนวนองที่ว่า ตัวของเศรษฐาเนี่ยเขา เขาเขาไม่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ประสีภาษาในการเล่นทวิตหรือเปล่า หรืออาจจะเล่นนานๆครั้งแล้วไม่รู้ ทีนี้คุณประวิตรก็เลยพูดแนวนองว่าตัวเขาเนี่ยในในฐานะที่เขาเชี่ยวชาญในการเล่นทวิตเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ดีว่ามันสามารถแก้ไขได้หรือแก้ไขไม่ได้หรือว่าในลักษณะของเศรษฐาเนี่ยมันเป็นเป็นการโดนแฮ็กหรืออะไรคือมันมันชัดเจนมากอะว่าใครๆก็รู้ ว่าเศรษฐาโกหก แล้วแล้วคุณกล้าที่จะโกหกเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ท่ามกลางสังคมที่เขามีความเชี่ยวชาญในการเล่นทวิตอะมันน่าเกลียดนะอันนี้พูดจริงๆมี่ถึงได้พูดไงว่า ใครที่มาให้เขาเรียกอะไรมาแก้ต่างให้กับเศรษฐานั้นว่าเอ้ยมึงเลือกมากมึงไม่อยากได้เศรษฐา มึงเอาเศรษฐายังจะดีสักกว่าเอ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 าประวิตรนะแต่ว่าไม่อยากให้คุณคิดว่าคนที่มันมีเทคนิคมีการแถลักษณะแบบนี้คุณคิดว่ามันปกติไหมคือถ้าคุณบริสุทธิ์ใจทำไมคุณต้องแถแบบนี้อ่ะแล้วคุณแถในลักษณะที่ว่ามันมันโป๊ะด้วยอ่ะ ไม่อยากให้คุณคิดแบบนี้ถูกไหมคือต้องอย่าลืมนะเขาจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นในลักษณะของหนีเสือปะจระเข้แล้วมันจะมีความหมายอะไร คือแล้วโดยเฉพาะการ ให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันก็มีความต้องการเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าต้องการขึ้นสู่อำนาจความเป็นใหญ่อะนะคือในลักษณะของคนที่เป็นนักธุรกิจหลายๆคนเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้ามาเล่นการเมืองซึ่งแน่นอนเล่นการเมืองคืออะไรคือเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของเขาด้วยถูกไหมเป็นการเขาเรียกอะไร up level ขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่เขาไปคุกเข่าขอเก้าอี้ทางทักษิณหรือว่าคุณหญิงพจมาน ยอมทำอะไรก็ได้ทุกสิ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้ก้าวขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีมันก็แน่เขาเรียกอะไรมันก็น่ากลัวไม่แพ้กันแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มองว่าเออสิ่งที่เศรษฐา เคลื่อนไหวเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะและยิ่งคุณออกออกมาแถแบบนี้น่าเกลียดมากใครๆก็รู้อะแล้ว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 คุณเล่นเล่นบทใหญ่โตมากเลยนะว่าโอ้โหบังอาจมาแฮ็กทวิตของผมเดี๋ยวผมจะดำเนิน ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะตอนนั้นประกาศออกมาอย่างนี้จริงๆนะคนก็เลยหัวเราะไงบอกเฮ้ยมึงไม่รู้เหรอวะ ว่ามันไม่สามารถทำได้หรือว่ามันมีอะไรที่ทำได้แก้ไขได้แล้วคุณเข้าไปแก้ไขเองหรือหรืออะไรยังไงและสรุปแล้วคนเขาไปขุดทวิตคุณตั้งแต่เมื่อสมัยสิบกว่าปีก่อนคือใครใครก็จะไปแฮ็กคุณอะไรแบบนี้คือใดๆก็แล้วแต่มันทำให้แบบมันเหมือนแบบเป็นโจ๊กหน้าม่านหรือว่าเป็นตลกการเมืองอ่ะ นี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันมันใดๆก็แล้วแต่มันมันมองมันมองไปในเรื่องดีไม่ได้อ่ะนะอันนี้ก็คือคร่าวๆเนอะทีนี้อาจารย์ปวินเขาก็เลยพูดว่าเศรษฐาเนี่ย ยอมรับว่าโพสต์แย่ๆของตัวเองในอดีตแล้วมาบอกว่ามีคนแฮ็กแล้วก็แก้ไขข้อความทวิต อ่าแบบเออคล้ายๆว่ามันตลก มันตลกจริงต่อมานะคะ อาอาจารย์ปวินโพสต์เมื่อสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะบอกว่ายืดอกยอมรับแบบแมนๆกับยอมรับแบบจำนนด้วยหลักฐานมันต่างนะคะดีออกนะไปผลกันเอาเองว่าเขาหมายถึงอะไรก็คือสรุปคุณรู้อะไรไหมคะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเขายอมรับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน คือต้องบอกเลยว่าน่าเกลียดมาก สักครู่นะคะเดี๋ยวมีขอหาอ่าหาหาทวิตของคุณเศรษฐาก่อน มันมันเหมือนกับว่ามันจำนนด้วยหลักฐานเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะหาก่อน อ่าเรามาดูกันคุณเศรษฐานะคะบอกว่าเรื่องความผิดปกติที่ทวิตของผมโดนแฮ็กเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนกำลังจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ส่วนข้อความในอดีตทุกข้อความที่ผมเขียนเองเนี่ยทุกเรื่องมันมีที่มาที่ไปต่างวาระต่างอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นผมรู้สึกเสียใจต่อข้อความในอดีตที่ส่งผลต่อเอ่อความรู้สึกของผม อ่าเดี๋ยวไม่ใช่ผมเนี่ยรู้สึกเสียใจต่อข้อความในอดีตที่มันส่งผลต่อความรู้สึกของผู้อ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เลยผมเนี่ยจะไม่ลบข้อความนั้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าในอดีตนั้นผมมีความคิดแล้วก็ทัศนคติอย่างไรและควรจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นยิ่งครับ ซึ่งที่ผ่านมาเขาแถว่ามันมีคนมา มาแฮ็กข้อความเขามาแฮ็กทวิตเขาไงแต่ว่าเขาคงเห็นแล้วว่ามันแถต่อไปไม่ได้ก็เลยออกมายอมรับ แล้วก็ยอมรับว่าไอ้ทัศนคติของเขาที่เขาเคยโพสต์ในอดีตมันแย่มากเพราะตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะว่าเออเขาเหยียดหรือเปล่าเหยียดเอ่ออิสตรีเพศนะคะหรือว่าเล่นมุกโจ๊กที่มันดูเหมือนไม่ตลกหรือว่าบางคนก็อาจจะพูดอันอันนี้ไม่ไปอ่านมาเนอะว่าคุณใบตองแห้งเนี่ยเขาบอกว่ามัน มันไม่แปลกอ่ะมันไม่ใช่การเหยียดแต่ว่ามันเป็นเป็นเหมือนลักษณะแบบการแซะการจิกกัดอะไรประมาณนี้คืออันนี้ในทัศนะของคุณใบตองแห้งนะเขามองว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงเหยียดแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยมีหลายๆคนเลยออกมาตำหนิว่าไม่ตลกเลยไม่ตลกเลยกับกับคำพูดแบบนี้ที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเห็นไหมคะว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมัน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 กว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน การที่คุณจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันขึ้นมาแล้วมันมีเรื่องราวถูกขุดขึ้นมาเยอะแยะแบบนี้มีถามนิดนึงว่ามันมันโอเคหรือเปล่าอันนี้ก็อธิบายให้คนที่เชียร์เพื่อไทยอย่างไม่ลืมหูลืมตานะก็เราเราเราก็ขอยึดคำพูดของคุณชูวิทย์นะว่า อ่าไม่ได้หมายถึงว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะเป็นคนคนเดียวที่เป็นแคนดิเดตในพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่สง่างามคุณก็ต้องยอมรับไงคุณก็ต้องอาจจะดันคนอื่นขึ้นมานะคะอุ๊งอิ๊งหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เท่าที่คุณจะหาได้คือเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยในประเทศไทยมันน่าจะมีคนที่ ที่ที่ที่ให้ประชาชนดูแล้วมันน่าเลื่อมใสมากกว่าอย่างเงี้ยนายกที่แถ แถแล้วอย่างที่บอกไงไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยยอมรับด้วยตัวเองนะแต่ว่าคือมันไปต่อไม่ได้มันโป๊ะสังคมเขารู้ว่าคุณเศรษฐานั้นโกหกไง ซึ่งเราก็มองว่าเออแล้วแล้วอย่างเงี้ยคุณจะมาบอกว่าคุณสง่างามคุณมีจริยธรรมที่ครบพร้อมจะมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริงหรือเปล่า นะจริงหรือเปล่าหรือว่าคุณคุณคิดว่าช่องทางมันจะเป็นช่องทางทำมาหากินแล้วเติบโตต่อมาต่อจากนักนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์เนาะ แล้วก็คุณเศรษฐานะคะโพสต์ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมคะว่า อ่าโซเชียลเนี่ยถล่มเลยนะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยทวิตนี้มันควรจะทวิตมาก่อนที่คุณจะอ้างว่าคุณโดนแฮ็กแล้วสวมรอยเปลี่ยนข้อความนะคะก็เห็นไหมก็คือตอกหน้าไปเลยอะตอกหน้าเศรษฐาไปเลยว่าเฮ้ยกล้ากล้าดียังไงมาโกหก อ่าโซเชียลอะ เฮ้ยมันมันมันตลกจริงๆนะ บางคนเขาก็บอกว่าใช้เวลาหนึ่งวันผ่านไปหลังจากที่โพสต์ว่าทวิตนั้นตัวเองอ่าโดนโดนแฮ็ก แล้วค่อยมายอมรับว่าสิ่งที่ทวิตแล้วก็ถูกเปิดโปงออกมานะเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงแล้วก็เอามาเป็นเรื่องสอนใจแม้นานจังเลยนะคะหรือว่าจนมุมเห็นไหมคือใดๆก็แล้วแต่คือเศรษฐา คุณโป๊จริงๆแล้วแล้วคุณคิดว่าคนไทยแบบรับประทานยากเหรออ่ะจริงๆนะมี่มี่เลยคิดว่าส่วนหนึ่งเรา มันทำให้เราคิดว่าอะไรรู้ไหมว่าเขาว่าดูถูกประชาชนนะ คิดว่าประชาชนไม่รู้อะไรเงี้ยหรือว่าเขาคิดว่าเขาเป็นนักธุรกิจร้อยล้านแล้วแบบ เฮ้ย กูทำแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกเครดิตกูสูงแต้มบุญกูสูงยังไงคนต้องเชื่อกูกูเล่นใหญ่ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เชียร์เศรษฐาก็ลองดูแล้วกันนะมีมีมองว่ามันไม่โอเคเลยแล้วคุณรู้ไหมคะว่า อ่าคนเนี่ยเข้าไปแซะเยอะมากคนไปหัวเราะเยอะมากนะคะแล้วก็เขาบอกเนี่ยแหละคือบทเรียนนะคะว่า คนที่มีหน้ามีตาในสังคมไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเป็นคนดีแล้วก็หลายๆคนเนี่ยขุดทวิตของเขามา repeat กันอีกครั้งหนึ่งนะคะมี่คิดว่ามันมันสะสมเดี๋ยวนะมีอยู่อันนึงนะคะมีคน quote ขึ้นมานะคะเขาบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยโพสต์ไว้บอกอะไรนะเก่งไปหมด สิบสี่แล้วมาคุยกันชัวร์ๆเพื่อไทยประเทศเปลี่ยนทันทีไม่ต้องลอง นะคะก็คือเขาตอบโต้ทวิตอยู่ทวิตหนึ่งจะอ่านให้ฟังนะบอกว่าผมบอกให้นะคะเศรษฐาคะแนนสุดเนี่ยแค่นี้แล้วยังไงก็ไม่ไปไกลไปกว่านี้ขณะที่พิธาเนี่ย เขายังสามารถขึ้นได้อีกแบบไร้แนวต้านในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเขาแนะให้ว่า แทนที่จะมาขายความกลัวแบบนี้เนี่ยให้พาทักษิณมาขึ้นเวที เดินเข้าไปกอดอุ้งอิงเลยครับ อาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ ก็คืออันนี้ต้นทางนะคะ คุณเศรษฐาเนี่ยมารีทวิตแล้วก็พูดว่าเก่งไปหมด สิบสี่ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันชัวร์ๆเพื่อไทยเนี่ยประเทศเปลี่ยนทันทีไม่ต้องลองเห็นไหมคือแบบปากกล้า คือปากกล้าดูถูกก้าวไกลว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็พูดแนวนองว่า สิบสี่ พฤษภามาเจอกันว่าเออดูถูกกูไว้ว่าคะแนนกูจะไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นี่แหละคือตัวตนเศรษฐาดูเอาละกัน นะคะอันนี้ก็จบเนอะถือว่าอธิบายทุกคนได้ฟังคร่าวๆนะคะว่า ให้ดูตัวตนนะคะ แล้วก็ทางอาจารย์ปวินเนอะก็ได้สำทับแหละว่าอันเนี้ยครั้งเนี้ยไม่ใช่ว่าคุณ ยืดอกรับแบบแมนๆไม่ใช่นะแต่เพราะว่าคุณยอมรับเพราะอะไรเพราะคุณแถต่อไม่ได้เพราะว่ามันจำนนด้วยหลักฐานมันต่างกันนะเออแล้วก็บอกว่าดีออกนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของอาจารย์ปวิน ขออัปเดตในกรณีของการแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ประวินเพิ่มเติม อาจารย์ประวินนะคะแสดงความคิดเห็นบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยคนที่มี connection ในวัง รู้เรื่องเกี่ยวกับการที่คุณอ้นวัชเรศรเนี่ยจะเดินทางกลับมาในประเทศไทยเนี่ยสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากที่องค์พาป่วยก็ตามที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่าก็มีกระเซ็นกระสายออกมานะคะว่ามีความพยายามที่จะมีการติดต่อที่จะเดินทางกลับมา แล้วก็อาจารย์ประวินบอกว่าองคมนตรีบางคนได้มองว่า ต้องมองหาผู้ที่จะสืบทอดคนใหม่ที่ไม่ใช่สมาชิกที่ยังหลงเหลืออยู่ถ้าในเคสนี้ก็น่าจะมองไปถึงองค์ทีปังกรหรือว่าเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี ได้มีการทาบทามเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คือคุณอ้นวัชเรศรก็อาจจะได้รับการหนุนมาจากทางบิ๊กแดงหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้พูดเกี่ยวกับเคสนี้ว่าทาง สถิตพงษ์สุขวิมลเนี่ยเขาก็จะหนุนในส่วนของคุณทีปังกร ส่วนของอภิรัตน์บิ๊กแดงเนี่ยก็มีความพยายามที่จะชักนำคุณอ้นวัชเรศรเข้ามาแล้วก็มันก็มีข่าวออกมา ว่าสั่งซ่อมบิ๊กแดงในครั้งนี้เนี่ยแหละก็มีการ ทับเส้นเจ้ากี้เจ้าการในเรื่องนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันตอนต่อไป อาจารย์ประวินได้แจ้งบอกว่า แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องมี connection จากทางสายวังเนี่ยก็น่าจะ วิเคราะห์ได้ออกถึงสถานการณ์ทางด้านการเมืองแบบนี้ ว่าราชวงศ์เนี่ยน่าจะถึงจุดวิกฤตแห่งการสืบสันตติวงศ์ดังนั้นคุณอ้นวัชเรศรจึงน่าจะเป็นทางเลือกที่มันน่าจะเป็นไปได้ขึ้นมาทันทีเลยทั้งที่ เอ่อเรานั้นไม่รู้ หรือว่าเราลองสังเกตดูก็คือ ต้องสังเกตต่อไปว่า หนึ่ง ทางเลือกนี้เนี่ย จะได้รับความเห็นชอบจากทางวชิราลงกรณ์หรือไม่ หรือทางองคมนตรีได้มีการตัดสินใจแทนไปแล้ว อย่าลืมนะว่าในอดีตเนี่ยคณะองคมนตรีเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในทางปฏิบัติ พวกเราเนี่ยหากมาถึงจุดวิกฤตแห่งการสืบสันตติวงศ์คณะองคมนตรีย่อมที่จะมีสิทธิ์ แล้วก็บทบาทสำคัญในการค้นหาผู้สืบทอดต่อไป สอง ในความเห็นส่วนตัว ดิฉันคิดว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยไม่สนว่าราชวงศ์จักรีนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าตนเองนั้นได้ล้มหายตายจากโลกนี้ไปแล้ว อันนี้ถือได้ว่าเป็นสมมติฐานง่ายๆเลย ถ้ากษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นสนใจความอยู่รอดของราชวงศ์จักรี ก็คงจะต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการสืบสันตติวงศ์ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะให้ลูกที่มีความชอบธรรม เช่นองค์พาหรือว่า ทางเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี แต่งงานเร็วๆเพื่อได้มีรัชทายาทออกมาเป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้น แต่กลับไม่ได้มีการจัดการอะไรเลย ดังนั้นการที่อ้นวัชเรศรได้กลับมาบ้าน ไม่น่าจะส่งผลต่อรัชสมัยนี้ ซึ่งเรานั้นจะต้องไปรอลุ้นเอาในรัชสมัยหน้าดีกว่า สาม สุดท้ายแล้วที่จะต้องรอลุ้นกันหนักมากกว่านี้ก็คือ การที่อ้นจะไปทางไหน อยู่กับประชาชน คือการปฏิรูป หรือว่าจะเป็นอำนาจแบบเดิม ก็คือถ้ามองกันจริงๆแล้วเนี่ย การดำรงอยู่ในอำนาจแบบเดิมนั้นก็ไม่น่าที่จะไปรอดแล้วในยุคนี้ ดังนั้นในข้อสามนี้เนี่ย ดิฉันขอโทรศัพท์ไปหาคุณอ้นวัชเรศรแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมารายงานความคืบหน้า แต่ดิฉันคิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะมาเพียงแค่โยนหินถามทาง ไม่น่าจะมาอยู่จริงอย่างถาวรนะคะ แล้วค่อยพบกันคราวหน้าค่ะ